ว้าว
อนาคตเป้ต้องพาเราเที่ยวชิดลมแล้ว
ทำไมชื่อร้านชิดลมอ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อร้านชิดลมอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อเรียกชิดลมอ่ะ
โอ้โห ฝ้าเหรอ
คือ มีเป้ต้องมีเรา มีเราต้องมีเป้ชิดลมนี่อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสองร้อย
แกคุยกับใครอ่ะ
สวัสดีครับสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบเจ็ดคน
แป๊บเดียวสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะ
จริงเหรอ
เออ
อ้าว
เวอร์
อืมจริง
เอ้า อะไร สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บ้านกกอก
นี่
เวอร์
ธรรมดาไม่ได้
สามร้อยคนที่เข้ามาตอนนี้
นี่ดู
นี่
อยากดูหน้าน้องเป้ไหมครับคนนี้ร้องเพลงเพราะมากจริงๆอยากจะชวนเขามาไลฟ์ให้ฟังแต่ว่าก็ เหนื่อยเหมือนกัน นี่น้องเป้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เป้มืดมาก
โอ้โห มีฟิลเตอร์อื่นไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ ไอโฟน สิบเอ็ด
ฮะ
ด้วย
นี่ iPhone สิบเอ็ด มันเกลี่ยแสงได้แค่นี้เองเหรอวะ
นี่คือน้องเป้นะครับ ธนัทนะฮะ
โห
น้องเป้ธนัทหันหาแสงหน่อยหันหาแสงหน่อย
ดำปีเลย
นี
ไอ้ได้ได้
่
สวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีครับทุกๆคน เดี๋ยวนะจะพยายามอ่านคอมเมนต์อ๋อสวัสดีครับพี่เอ็ม พี่เอ็มถ้าฝากแจ้งข้างในด้วยนะครับว่าตอนนี้ไอ้ไลฟ์อยู่จะมีอะไรก็โทรหาคนอื่นเนาะนักข่าวคนอื่นก็ไม่อยู่
เชียพี่เอ็ม พี่พี่เอ็มพี่เอ็มบอกว่าไง สวัสดีครับอ่ะ
อยู่บ้านอืม สวัสดีครับ อยู่บ้านใครคะ อยู่บ้านแม่ถอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวนะจะพยายามอ่าน
ดำดิ่ง
ใครถามอะไรเข้ามาเดี๋ยวจะพยายามตอบนะ
ไม่มีโมเมนต์แบบนี้บ้างวะ
ไม่มีหรอกเนาะ
ฝากตบทีด้วยนะ สวัสดีครับพี่พา
ใครใครฝากตัวอ่ะพี่เอ็มอ่ะ
สวัสดีครับน้องเต้เขาบอกน้องเต้พิมพ์ผิด
เป๊ะ
โบกมือ bye bye นะทักทุกคนนะมองไม่มองไม่เห็น
น้องเอครับครับ
มองเห็นจ้า สวัสดีครับ ยุงเยอะไหมคะไม่เยอะครับ
ไปแล้วอาบน้ำก่อน
นอนบ้านใครนอนบ้านแม่ถอนจำน้ำหรอ
อืม
แสดงว่าถ้าเดินออกมาเป้นี่ห้องน้ำอยู่นี่นะฮะ ถ้าเป้เดินออกมาก็จะเห็นนะนี่
ไม่ได้เห็นขาอ่อนฉันหรอกเกลียดแก
มึงแก้ผ้าอยู่ตรงนี้
เสียงพี่ไอ้ละมุนจังสวัสดีครับ
อืม
ไลฟ์สักทีใครรอติดตามมาจากในกลุ่มบ้าง
เสียงพี่ก็ละมุนครับน้องจ๋า
ฝากตบน้องเป้หนึ่งที
ใครใคร ใคร
<laughs> พี่ปะพี่เอ็ม
โหพี่เอ็มทำไมใจร้ายอ่ะ สวัสดีครับชื่อเป้ครับเป็นคนดีนิสัยดีมีเวลาให้ใส่ใจคนรอบข้างครับ
ขึ้นเขาเมื่อวานก็เกือบตาย
อยากฟังน้องเป้ร้องเพลงไหมฮะ
ขึ้นเขา ของ
<laughs>
ดีนะทีมงานหมอปลา
สวัสดีครับ อยู่บ้านแม่ถอน
เป็นลมซะก่อน
ว่างเหรอ ก็ไม่ได้ว่างแต่ว่าสัญญาไว้แล้วว่าจะไลฟ์ก็เลยต้องไลฟ์
ตีเนียนเลยนั่งเฝ้าเลย
จริงๆเหนื่อยนะวันนี้เพลียมาก
ได้เลย
เพราะว่าตื่นตีสี่กว่าๆตีสี่อ่ะตี
ได้เดี๋ยวกูนั่งเฝ้าทีมหมอปลา
อะไรนะ
สี่สิบนาที
เมื่อวาน บอกว่าถ้าถ้าหมอ
ทำไม
ก็แวะมาส่งกำลังใจให้ก่อนนอนพี่ไอทานข้าวยังคะทานแล้วครับเพิ่งทานเลย
ถ้าทีมงานหมอปลาไม่เป็นลมซะก่อนนะกูก็เป็นลมคู่
แต่เมื่อวานเหนื่อยจริงผมยังเกือบมอบอ่ะ
ระวังยุงกัดด้วยนะคะ เดี๋ยวไข้เลือดออก
คือคุณจะเดินไม่หยุดเลย
ที่นี่ยุงไม่ค่อยเยอะ
เออมันต้องพักบ้าง
ยุงตรงนี้ไม่ค่อยเยอะแต่ยุงในป่าเยอะครับ
ไม่ใช่เราไปขึ้น
พักผ่อนกันบ้างมาเที่ยวอุดรบ้าง
ขึ้นได้เลยวนพอสี่วนอยู่บ้า
ผมขึ้นไปถึงนู่น
ถ้ามีโอกาสจะไปนะครับเอ้ยอุดรเคยไปแล้วนี่คำชะโนดก็อยู่อุดร
สองครั้งเลย สองครั้ง จนไปถึงนู่นอ่ะจนที่ไปถึงที่ราบอ่ะพักครั้งหนึ่ง
พี่ไอ้น่ารักสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ดูสภาพ
แล้วก็ไปถึงสุดนู่นแล้วพักอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับพี่เปเป้ด้วย
เดินแบบเดินไม่มีอยู่อะเดินเร็วด้วย
กกกอก บ้านกกกอกตัวนี้แม่นแล้ว
พี่ตองมันอ่ะ
ฝนตกไหมฝนตกอยู่ครับ
ทีมงานหมอปลาชื่อต่องชื่อต่อง
ทำอะไรอยู่ก็นั่ง
แม่งลายเต็มตัวเลย
รอจะอาบน้ำเมื่อกี้จริงๆถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่มบ้านเนี่ยก็บอกไว้ว่าจะไปอาบน้ำใช่ไหม
ไม่ไหว ไม่ไหว หน้าแม่งเหลือง พี่ไม่ไหว
แต่สุดท้ายยังไม่ได้อาบเลยฮะเพราะว่า
เออพี่ พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวลายไม่เต็มตัว
หาของไม่เจอหาที่ชาร์จแบตไม่เจอ
พี่เรียกเรียกกู้ภัยผมหน่อย
เดิน เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมนะครับน้องไอซ์ค่ะได้เลยครับใครมาก็อยู่กกอกนะครับบ้านกกอกหาไม่ยาก
หายใจไม่ออก โคตรเหี้ยเลย
แกงเขียวหวานอร่อยไหมอร่อยครับ
โอ้ยเมื่อวานมันเหมือนจะตายจริงหน้าแม่ง
ร้อนลวกปากด้วย
ซีดหมดเลยเนี่ย
เอาพามาฝากด้วยอุมาได้เลย วาบกกวาบกกอกทันไหมมาเลยตอนนี้อยู่กกอกตลอด พี่ไออวบขึ้นไหม ไม่นะครับอยู่ที่นี่น่าจะน้ำหนักลงประมาณสัก ตอนแรกๆอะช่างหน่อยบอกน้ำหนักลงประมาณสองโลแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลงไปเท่าไหร่
คุยอะไรกัน
อะไร
ตา
หูดีด้วย
เรียกอยู่ไม่วะ
หูดีด้วย
วันนี้ไลฟ์กี่นาทีวันนี้ไลฟ์ประมาณสัก ไม่นานแล้วกันครับประมาณยี่สิบนาที
อือฮึ
ห้าทุ่มห้าทุ่มถึงห้าทุ่ม
อือฮึอือฮึ
ขอไปอาบน้ำน่ะ
อือฮึอือฮึ
เหนื่อยหนักมากอะ
อือฮึ
ถ้าเราจะฝากทัวร์ไปลงใครสักคนนะ
เป้
ล้อเล่น
อ๋อ
จะกลับกรุงเทพวันไหนยังไม่รู้เลย
เมื่อไหร่มันจะจบมันเริ่มค้างแล้วเนี่ย
แล้ว
อืม
ถ้าถ้าจบนี้เสร็จ
โหคอมเมนต์มาเยอะมากอะอ่านไม่ทันค่ะไหนอ่านไม่ทันฝากขอโทษด้วยนะฮะ
แล้วตรงนี้ กลับไปโคราชหรือว่า
ครับ
กลับมา
สีผิวพี่ไอเปลี่ยนไปเยอะเลยถูกต้องฮะอันนี้ใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะต้องยอมรับ
แล้วเรากลับได้เหรอ หรือว่าต้องรอจบก่อน
ถ้าไม่ใช้ฟิลเตอร์ช่วยเนี่ยหน้ามันมาก
ยังครับตอนนี้กลับไปยังไม่มีอะไรทำ
อ๋อรอปิดก่อนนะ
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยขอบคุณครับว่าภูไทยชัดขึ้นบ่นี่
เอาเบอร์ ไม่อยู่ตั้งนานแล้วไม่เคยมีมีไลน์ไหม
ว่าภูไทยบ่ได้เลย
เอาไลน์มาไลน์ บอกว่านะ
อืมบ้านกกอกครับ
เราไม่ไปโคราช
ข่าวกบแล้ว
โคราช
ข่าวจบแล้วก็ยังต้องดูไลฟ์ อะไรอุมาโทรมาโทรมาอะไร นี่นั่งดูกันอยู่ที่ออฟฟิศเหรอสวัสดีนะครับใครที่นั่งดูอยู่ที่ช่อง ก็ฝากติดตามอัมรินทร์ทีวีด้วยเราทำงานเนี่ยเราทำด้วยใจจริงๆ
ไม่บอก
อาจารย์บอกว่าให้กลับมาเรียนปอโท อย่าแซวกันสิ เพิ่งเปิดเทอมเองโถ สวัสดีแฟนเพจไอซ์สารวัตร เอฟ ซี ด้วยไปติดตามมันได้นะครับเห็นตอนนี้มีแฟนเพจ
เหลือเมฆ
ของ ไอ จี ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ไอซ์สารวัตร หลายๆอันเลย ได้เห็นสักทีครับผม อันนี้มีคนลาวเหรอใช่ไหมสวัสดีนะสเขาบอกว่าอะไรสบายดี คิดฮอดบ่ได้ อ่านไม่ออกอันนี้ อยากได้รองเท้าไปให้พี่อยากส่งรองเท้าไปให้พี่ครับ คิดถึงปะคิดถึงมากมายก่ายกองจุบจุบจุบุจุบุ ที่เล่น TikTok แล้วคิดถึงจริงๆอยากเล่น TikTok นะแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ จะเต้นท่าไหนจะทำอะไรเพลงไหนดีอะไรเงี้ย ไอ้เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์มันก็ไม่มีที่ให้ให้ทำ ทำตรงนี้ก็รู้สึกยังไงอยู่ อยากคอจังเลย ปั่นนิสัยปั่นไอซ์สารวัตรแฟนสวัสดีครับไหนบอกจะอาบน้ำก่อนไรคะคุณสา เพราะว่า หาของไม่เจอ หาที่ชาร์จแบตไม่เจอก็เลยเสียเวลาแล้วกลัวมันดึกก็กลัวว่าคนที่รอจะนอนก่อน พี่ไอควรได้รับรางวัลนักข่าวดีเด่นเลยค่ะขอบคุณครับ มีรางวัลให้พี่ไหมมีรางวัลก่อนไหม ไม่อยากเห็นหน้าทีมงานหรอครับเพื่อนๆโอ้ ทีมงานพักไปก่อนเมื่อไหร่คดีจะจบนั่นสิครับ
มีเป็นฟ้า
ทุกวันนี้ติดตามข่าวน้องชมพู่เพราะนักข่าวน่ารักขอบคุณครับ
โอ้โห
ชอบการทำงานพี่ไอมากเลยค่ะทั้งหล่อแล้วก็เก่งขอบคุณครับนอนดึกจังนอนดึกทุกวันเลยครับพี่ไอทำไมยังไม่อาบน้ำคะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เพราะว่ามันดึกไง ก็เลยยังไม่อาบน้ำเออมันเกี่ยวเพราะว่าไม่ใช่เพราะขี้เกียจนี่แหละ
ไม่
ระวังยุงกัดนะยุงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับที่นี่ นี่ใส่แว่นปกปิดสายตาตัวเองเลยนะตาไม่ไหวแล้ว
ปกติอย่างนี้ ส่วนตัวนะไม่ชอบตำรวจ
มี มีชุดหนึ่งที่ว่าได้ยินมาชุดหนึ่ง
ขอคำคมก่อนจะนอนค่ะ
ที่ว่าไปนอนวัดบ้านกอกนะจริง
อืมก็
นึกไม่ออกเลยจริงๆ
ผู้กองแกเนี่ย นอนวัดนอนไม่ได้
พี่ไอเก่งอะน่ารัก
แรง
เหรอ
ไลฟ์ทุกวันไหมคะ
แล้วยังอยู่ในบ้าน
ผมไม่ค่อยได้มีเวลาไว้
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์ทุกวันนะ
มันจะมีนอนนอนไม่ได้
ก็นานๆทีก็จะเข้ามาทีหนึ่งก็ต้องใครติดตามอ้อ
ไม่มีนะนอนเลย หลายมันกัดกันเลย
บอกว่าเขาอยู่นะเขาอยู่นะ
ตรงนี้อยากจะแบบคุยกับคนที่แบบ ขอบคุณที่ติดตามเข้ามาแล้วก็ยังติดตามมาตลอดใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็ต้องขอบคุณด้วยมันจะมีอันนึงก็คือเวลาเราลงภาพอะไรเงี้ย บางทีคอมเมนต์เข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะแต่ว่า บางทีตอบ ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็อย่าโกรธกันนะ นะครับ
ตอนเหมือนดาราเลยอะ
พี่คะพี่เห็นหนูปะคะเห็นสิคะไอซ์สารวัตร Official Fan อันนี้ก็ไปติดตามมาได้นะครับ อย่าลืมไปติดตาม TikTok เราด้วยนะเพิ่งเล่นเพิ่งหัดเล่น พี่อายุเท่าไหร่คะอายุ ยี่สิบหกปีครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขเลิกนับตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบสอง พี่ไอนอนที่ไหนนอนที่หมู่บ้านเลยครับบ้านกกอก อยู่ที่บ้านแม่ถอนบ้านแม่ถอนนะ พี่ไออาบน้ำดึกระวังผีนะนี่ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่เองไม่น่ากลัวนะครับหมู่บ้านนี้น่าอยู่ แกงเขียวหวานตีนไก่อร่อยไหมอร่อยครับ หาวโชว์เลย ที่ไม่สนใจหนูเลยค่ะ เอ้า สนใจอยู่นี่ไงเห็นอยู่ทุกคอมเมนต์เนี่ย พี่ไอ้กลับกรุงเทพตอนไหนคะเนี่ยยังยังตอบไม่ได้เลยครับ ตาพี่ไอ้จะปิดแล้วอย่าลืมตาให้ ตื่นตีสี่อ่ะจนถึงตอนเนี้ยน้องไอ้คืนนี้คิดว่าจะอาบน้ำเปล่า อาบสิครับ มีคนถามว่าอยู่ไหน อยู่ที่บ้านกกอกครับ แม่หนูชอบพี่ไอ้มากเลย
ตกใจอ่ะเมื่อคืน
ขอบคุณครับ ไฟติ้ง
ตกใจอ่ะเมื่อคืน
ตื่นตกใจเลย
ออกมาแอบดูไงใครวะ
ใคร
ใครหมอปลา เมื่อคืนเนี่ยใครวะ
อ๋อ เมื่อเช้านะ
ตีสี่
แล้วเขาแล้วเขามาเรียกเหรอ
ใครวะ ออกมาเรียกไหนบิ๊กอากาศเนี่ย
เรียกว่า เอ้า แล้วข้าวเหนียวนี่ตกมาจากไหนเนี่ย จู่ๆก็มีข้าวเหนียวนี่ตกมานะฮะ หนูดูช่องสามสิบสี่เพราะพี่ไอเลยขอบคุณมากครับ คุณพี่อย่าเอาหน้าใกล้กล้องสิคะเขิน พี่ไออายุเท่าไหร่คะยี่สิบหกครับ ทาครีมด้วยนะ คือโอเค นั่นสิ ครีมไม่ค่อยมีให้ทาแล้ว ทีมงาน ทีมงานเป็นไงบ้าง ทีมงานก็ รักในงานครับ ทำงานทุกวันเลย
พูดสุดยอด
เราทุ่มเทเต็มที่นะครับ ทีมกกอกของอัมรินทร์ทีวี ทีมอื่น ช่องอื่นก็ดีครับ ทุกคนตั้งใจทำงานหมด แต่ว่า
เหมือนทุกคน
เราตอบแทนไม่ได้ แต่อัมรินทร์ทีวีเราทำเพื่อทุกๆคนจริงๆ เพื่อคนดูส่งไปให้ผู้บริหารได้เห็นนะฮะ <laughs> ซักผ้ายังไง เอาผ้าใส่เครื่องซักผ้า ใส่ผงซักฟอก แล้วก็เปิดไฟครับ หนูสอบชิงทุนนิเทศธุรกิจบัณฑิต ธันวานี้ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ รุ่นพี่หัวกะทิ ใช้ใจล้วนๆฮะ แล้วก็ถ้าไปสอบทุนอะไรก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลย ใจล้วนๆกับความสามารถที่เรามีเอาตัวของตัวเราไป พี่เขาไม่ได้สนใจนะว่าเราจะเก่งไม่เก่งยังไงขอดูที่แบบตัวเราเอง ที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาเรียกอะไรทัศนคติในชีวิตของเรา อันนี้ตอบน้องลลิตานะครับ น่ารักค่ะขอบคุณครับ เอ็นดู เอ็นดูคนตัวเล็ก ติดตามทุกช่องทางเลยค่ะ ขอบคุณครับ พี่ไอ้นอนบ้านชมพู่เลยไหมคะ บ้านบ้านน้องชมพู่ไม่ได้ไปนอนครับ แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ไกลกันมากครับ พี่ไอ้อยู่ที่ บ้านกกอกบ้านของแม่ถอนนะครับ พี่ไอ้ไม่อ่านคอมเมนต์น้องอ่านอยู่น้องเก่ง เอส พี เค นี่ อืมพี่ไอ้เป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนกรุงเทพครับ เป็นคนกรุงเทพ หรือว่าพี่ไอ้ต้องสร้างบ้านอยู่ที่บ้านกกอกแล้ว นั่นสิ คิดอยู่เหมือนกันครับ คิดว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยครับ ข้ามเม้นหนูอีกแล้ว เห็นเห็นเห็น ลงคลิป TikTok บ่อยๆนะ จะพยายามนะครับ อายุน้อยจังทำงานเก่งขอบคุณมากครับ พี่ไอ้รับครีมน้องไปใช้ไหม ให้ฟรีเหรอ อืมจะไป อะไรนะจะไปอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะชื่อบ้านใครนะแม่ถอนใช่ไหม พี่ไอตื่นกี่โมงวันนี้ตื่นตีสี่ครับตีสี่สิบสี่นาทีหมอปลามาปลุก
จริงเหรอหมอปลาสองไหนนะ
พี่ไอตื่นกี่โมงเนี่ยเมื่อกี้ตอบไปแล้วนี่นะ
ผมออกแอบดูเนี่ยผมส่อง
คิดถึงพี่ไอครับผมครับเป็นคนดังกับเขาเลย
ปีหนูเนี่ย
แอบดูแอบดูตรงช่องไม่รู้จักกัน
นอนที่กกอกทุกวันเหรอคะ
อืม
เออใช่ครับนอนทุกวันเลย
อ๋อเขาไม่เรียกอย่างนี้เลยเหรอ
แกมาเรียกเหรอ แกเรียกเบาๆเหรอ แกแกแกโทรเรียกนะ
ดังดังเหรอ ดัง
แกโทรอยู่แต่ว่าไม่ได้รับโทรกลับอยู่
เรียกพอเรียกสักแป๊บแม่ก็ลงมาแล้วแกก็หยุดเรียก
อืม
พี่ไอ้นอนเตอะ เดี๋ยวอีกแปดนาทีอีกแปดนาทีไม่เห็นคอมเมนต์พี่เลยเห็นอยู่ครับเนี่ยฮันนี่เลยเนี่ย
ผมใช่ดีแข็งแรงอ่ะเรียบร้อย
ติดตามพี่ไอตั้งแต่อยู่ในท้องแม่โหสุดยอดตอนนั้นพี่ก็เริ่มเล่น ไอ จี เลยนะตอนที่พอออกมาปุ๊บเนี่ยยอด follow ก็ประมาณสักสิบสองคน
อืม มีเกทับด้วย
นอนไหมคะที่รัก
อืม
ใช่ไหมไม่อ่านไม่ใช่คนตะเล็กอ่านว่าอะไรวะ เมื่อไหร่จะย้ายทะเบียนบ้านไปกกอกหาบ้านที่นี่ก่อนครับ ปุ้ง แต่ดูพี่ไอคงง่วงมากพี่ไอเอาเสื้อมากี่ตัวคะ เสื้อผ้าตอนแรกอะเริ่มจากสามครับตอนนี้ไม่รู้ละเป็นสิบแล้วครับรีบอาบน้ำได้แล้วน้องไอพักผ่อนบ้างนะคะขอบคุณครับ พี่ไอตอบแชทน้ำตาลในไอจีด้วยนะคะขอบได้ครับผมพี่ไอเหนื่อยไหมคะนิดหน่อยครับ เขินพี่ไอไม่ไหวแล้วขอบคุณครับชอบแว่นจังเลย
อืมแม่ตอนอืม
มามารับไปเลย อยู่กี่คนคะอยู่ที่นี่เหรอใช่เพราะทีมอัมรินทร์ก็อยู่ หกคนครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับน้องวาเลนไทน์ พี่ไอนอนบ้านใครเหรอคะบ้านแม่ถอนครับ ยิ้มน่ารักจังขอบคุณครับ ไปนอนเถอะกินกินไปไปนอนนะกินกินไปอะไรอุมา เน็ตหนูกระตุกหรือของพี่กระตุกนั่นสิของพี่ปกตินะพี่ใช้ ไวไฟ อ่ะไม่รู้ดีไม่ดียังไงพี่ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเราขอพักก่อนนะจริงๆเดี๋ยวเราคุยเอง
อยากกินข้าวเหนียวมาเลยใช่ เออใช่ซื้อกอยอกสิบห้ากันยุงนะจ๊ะยังจับผลไม่ได้ขอบคุณครับคุณพ่อ นี่พ่อเราเอง พ่อก็เล่นไอจีไว้ ปกติพ่อชอบดูลิซ่า งงไหม พ่อติดแบ็คพิง
ใช่เลย
เห็นแม่ก่อนนอนดีใจจังของเขาเออพ่อพ่อ
ปลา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 
cover แบ็คพิงอยู่ทุกวันนี้ น่าใส่มากขอบคุณครับ พี่ไอนอนตรงไหนคะนอนข้างบนครับนี่บนนี้ข้างบนบนคืนเนี่ยเราเล่นไม่ให้ข้างบนชั้นสอง ลงไม่ไหวโกหกแหละเหนื่อยไหมคะ ข่าวจ้ะ พี่ไอนอนบ้านใครเหรอคะบ้านแม่ถอน แหมมอะไรพี่สา จริงค่ะ คุณป้ามาดูคุณค่ะคุณสาพี่ไอสูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบครับ ยังไม่กำหนดกลับหรอคะนอนบ้านใคร อ่า นอนบ้านแม่ถอนครับ กำหนดกลับเนี่ยก็ยัง ว่าไงดียังไม่มีครับก็อยู่ไปเรื่อยๆอยู่หาข่าวคนดูยังอยากดูอยู่หรือเปล่าเบื่อกันหรือยัง พี่นอนดึกจังนอนดึกแบบนี้เรื่อยๆเลยฮะ หนูกดรูปพี่ทุกรูปเลยใช่ใครไม่กดไลค์ไม่กด กดแชร์ไม่เป็นไรเนาะกดไลค์ก็ได้แต่ถ้ากดแชร์ก็ดี คนกดไลค์ เออไม่พูดแหละ <laughs> คิดไม่ทันอะง่วง ตัวจริงลุงพลหล่อปะคะเฮ้ยต้องมาดูเองที่บ้านกกอกนะครับ วันเกิดพี่วันที่เท่าไหร่ วันเกิดสิบห้าครับวันที่สิบห้า ได้ใจด้วยนะอัมรินทร์น้องไออืมคุณสารวัตรพี่ไอเกิดที่ไหนเกิดที่โรงพยาบาลเกิดกรุงเทพครับ หนูตามแพ้ทุกช่องทางขอบคุณครับ ดูก่อนเป้ออกมาจากห้องน้ำจะออกมาสภาพไหนเราหันกล้องก่อนเดี๋ยวคนดูดูได้ได้สุดยอด พี่เหมือนโนบิตะเลยโนบิตะนี่คือเหมือนในนิสัยหรือว่าหน้าฮะ เอาเป้ไปแต่งตัวออกมา
อะไรนะ
เขาไม่แต่งตัวออกมาเลย
สงสารคนที่ดูไลฟ์พี่ไอ
ปกติ ปกติเป้มันจะแบบว่ามาด้วยสภาพที่แบบแก้ผ้าเดินออกมา วันนี้ใส่เสื้อผ้าไว้อยากดึงพี่ไอออกมาจากโทรศัพท์
อืม พี่ไอจะรู้มาเลยค่ะ
ผิวคล้ำหมดแล้ว
เจ๊ขารู้มาเลยค่ะพี่
อยากเจอตัวจริงพี่ไอมาเลยครับบ้านกกอก
รู้มาเลยค่ะเจ๊
อยู่ที่บ้านกกอกนะ ให้ฟรีค่ะรีวิวให้น้องด้วยโอ้โหนี่ตอบคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครคอมเมนต์เข้ามาแล้วไม่ได้อ่านเนี่ยหรืออ่านไม่ทันวันนี้สมองเบลอเนาะ อ่านเร็วไม่ทันเลยยังไงก็ ขอโทษด้วยแต่ว่าพยายามอ่านทุกคนเลย อันไหนซ้ำๆอันไหนตอบไปแล้วก็ จะพยายามตอบไปเรื่อยๆนะครับหมอปลากลับไปแล้วครับกลับไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆแล้วเข้ามาดูไลฟ์พี่ไอครั้งแรกเลย ขอบคุณครับดูทันเนาะ วันนี้ไม่ได้ดูข่าวคุณหมอขึ้นไปภูเหล็กไฟวันนี้ท่านว่ายังไงบ้างคะวันนี้หมอไม่ได้ขึ้นวันนี้หมอขึ้นภูเหล็กไฟเหรอ
ไม่ขึ้นขึ้นเมื่อวาน
วันนี้หมอไม่ได้ขึ้นเขาแค่เตรียมครับ
ฮะ
เขาว่าเตรียมใช่ไหมเตรียมจะขึ้นไม่ใช่เหรอคุณหมอน่ะ คุณหมอที่แพทย์ชันสูตรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
เขาเตรียมจะขึ้นครับตอนแรกมีแผนจะขึ้นแต่ว่า
ขึ้นไปแล้ววันนี้หมอขึ้นไปแล้ว
วันนี้เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
ตำรวจกับหมอที่ชันสูตรนั่นแหละ
วันนี้นะ
อืม
อ๋อขึ้นไปตอนเย็นใช่ไหม
ขึ้นไป
อ๋อขึ้นไปตอนเย็นแล้วครับ เขาว่ายังไงบ้างยังไม่ว่ายังไง
ก็ขอขอดูในสำนวนคดีอย่างเดียว
อ่านี่เขาตอบไปแล้วนะฮะขอดูในสำนวนคดี ตอนนี้พี่เบลอร์หมดแล้วช่วงเช้าพี่อยู่แต่แต่เทพเจ้าฮะน้อง
ฮะ
ต่อเล่น บอกช่วงเช้าเราก็ไปทำของเราไง จะมีท้องอีกทีมหนึ่งนะเราแบ่งทีมกันมีทีมที่แบบขึ้นเขามีทีมที่ อ่าไปเดินป่าอะไรเงี้ยสมัยแรกๆช่วงแรกๆที่อยู่กกอกจะเห็นว่าพี่เดินบ่อยมากเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยมีทีมมา แต่ว่าหลังๆมีทีมมาช่วยเยอะก็น้องๆก็เสียสละในการขึ้นเขากัน เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านนั่นสิครับ เอ่อเล่น ไอ จี ตั้งแต่ในท้อง <laughs> อืมมีอะไรอีกนะ เอฟ ซี นะข่าว เอฟ ซี ปลาส้ม เอฟ ซี ลุงพล มีใครอยากจะถามอะไรไหมถามอะไรหน่อยสิพี่ไอซ์มีผ้าขาวม้ากี่ตัวเนี่ยตอนนี้ผ้าขาวม้าเยอะมาก เป็นสิบผืนแล้วมั้ง ไม่ได้นับเลยวางเก็บไว้ให้ทีมด้วยทีมบางทีทีมก็ขอไป พี่ไอซ์คงคิดถึงแม่บ้างนะเพราะวันเกิดแม่ก็ไม่ได้อยู่กับแม่แหมถูกต้องครับวันเกิดแม่ไม่ได้อยู่กับแม่ ผ่านมาแล้วด้วย ไม่ได้เจอมาสามเดือนแล้วเนี่ย มีคนสวัสดีครับคุณพ่อด้วย พี่อายุเท่าไหร่อายุยี่สิบหกปีครับ อืม ขอเลื่อนขอเลื่อนคอมเมนต์นะขอเลื่อนคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะพี่จบอะไรมาจบนิเทศครับธุรกิจบัณฑิตครับ วันเกิดเดือนมกราคมครับสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่ใช่สามสิบหกใครตอบสามสิบหก ไอซ์สารวัตรแฟน ไม่ได้นะสามสิบเจ็ดครับสองห้าสามเจ็ดครับ ดวงมรินทร์พ่อน้องไอซ์ขอบคุณมากเลยครับรอพี่ไอซ์ลงคลิป TikTok ช่วงนี้คือด้วยสัญญาณมันก็ไม่ค่อยโอเคแล้วก็มันเล่นไม่ได้ทุกที่อะไรเงี้ยบางทีเวลาว่างเราตรงนั้นก็ไม่มีสัญญาณอะไรเงี้ยอืม จะใกล้ห้าทุ่มแล้วขอเลื่อนคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับขอเลื่อนคอมเมนต์ไปเรื่อยๆมีใครจะถามแล้วโอ้โหคอมเมนต์เยอะมาก ขอสร้อยข้อมือนี่เหรอ I'm not understand your โอ เอ็ม จี oh my god อืมพลีไอกรีดนอนเถอะ พี่ไอมีแฟนยังยังไม่มีครับโสด หรือเปล่า โสดโสดโสด เป็นคนที่ไหนที่กรุงเทพครับ ขอบคุณน้องไอที่ตอบ ไอ จี พี่มีนะคะ ครับ โอเค ถึงเวลาอันพอเหมาะพอควรแต่ว่าจะบอกว่า ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครลงรูปเอ้ยไม่ใช่ใครลงรูป ไอลงรูปไปเนี่ยขอบคุณจริงๆที่กดไลค์ให้กดแชร์ให้เอาไปแชร์ต่ออะไรเงี้ยครับไม่มีปัญหาเลยเลย ก็เชื่อว่าทุกคนก็หวังดีอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะนี่เขาบอกว่าเธอดีใจไหมที่มีคนคอย support เธอขนาดนี้ดีใจครับดีใจมากๆก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ อยากจะ
เอาอะไรให้กินไหม
บอกไว้ตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครก็อย่าน้อยใจนะครับบางทีตอบบางคน บางทีถามมาเราก็ตอบแล้วบางทีเขาสงสัยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าทักอะไรเข้ามาก็จะพยายามกดไลค์ให้ทุกทุกไลฟ์แต่ว่าถ้า จะเรียกว่าอะไรอะบางทีคอมเมนต์มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนาะมันก็ เข้าไปปุ๊บมันไม่เห็นพอไม่เห็นปุ๊บก็เลยบางทีไม่ได้กดก็ยังไงก็ อ่าบางทีเห็นก็จะมากดนะครับแต่ก็จริงๆอ่านเกือบครบทุกคอมเมนต์แหละก็ขอบคุณที่ทุกๆคน เมนเข้ามาให้แล้วก็ ติดตามมาตลอดยังไงก็นี่เสียงหมาเห่าแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามกันไปตลอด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 เลยนะครับ มีใครจะแคปรูปไหมวันนี้ไม่เห็นมีใครขอแคปรูปเลย
เดี๋ยวจะช่อง
ให้แคปรูปหนึ่งรูป โอเค ขอบคุณนะครับ ทันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด อะไรที่มันมีให้กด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 ไปให้หมดเลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok Facebook ก็ชื่อสารวัตรกิจพาณิชย์นะครับมันจะมี search สารวัตรกิจพาณิชย์เป็นภาษาอังกฤษ มี Facebook Facebook เดียวส่วนอื่นๆก็น่าจะเป็นของแฟนคลับที่ทำขึ้นมาก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ อ่า TikTok ก็เพิ่งลงคลิปได้ไม่กี่คลิปนะครับก็ฝากติดตามชื่อเดียวกันกับ ไอ จี เลยแต่ไม่มี underscore ครับไอซ์สารวัตร อันนี้พี่แบงค์นะฮะ ยังจะมาอีกนะอุตส่าห์จะลงอยู่แล้ว โอเค ยังไงก็ขอบคุณครับสามร้อยกว่าคนสามร้อยสี่สิบคนจริงๆอยากจะไลฟ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับกรุงเทพแล้วมีเวลาวันหยุดอะไรเงี้ยจะไลฟ์ทำนู่นทำนี่ให้ดูแต่ถ้าอยู่ที่นี่ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ คิดถึงกันด้วยนะบ๊ายบาย